ได้เนี่ยกินอยู่
กบก็ได้อยู่ กบก็ได้อยู่นะ
สบายดีพี่น้องสบายดีสุขสุขคนเนาะสมองสบอน อ่าต้องเฮ็ดน้ำกระปุ้นพี่น้องเอ้ย ร้านสาวเป็นคนเฮ็ด
อันนี้ก็เอาไปมันเป็นหยัง
เต็มหม้อบักใหญ่เลย
เดี๋ยวนี้แต่น้ำตาลเพิ่น
ต้องไปกินนะ
เอาไปกินอยู่เที่ยงหน้าพี่น้องเอ้ย บ่ได้กินอยู่นี่ซ้ำ เอาเกี่ยวข้าวขึ้น
เดี๋ยวเขาคือฝนกำลังสิตกน้ำเดี๋ยวนี้
แม่นคนก็สิไล่
คือมืดมืดแล้วซุกแล้วว่าบ่มุงนะ
อ่าแต่พี่น้องเอ้ยกับข้าวหลายอย่างเลยมั้ย
กินแบบลูกทุ่งลูกทุ่ง อืม
ป่นกบก็มีข้าวปุ้นก็มีพี่น้องต้มกบแกงหน่อไม้
อันนี้ไก่ชมยังไม่ได้นะแบบกระทุ่งเนาะ
มีแต่แนวแซ่บๆพี่น้อง อ้อมผักก็มีบาดนี้
มาหุง
ออมผักกัน
งามพักกับพี่
เขาพุ่งกับจังหวัดกระทินบ่
อ๋อเสียมาทินเลยเนาะ
เหมือนผัก ได้ผัก
นี่ผัก
เออ
อ่าเขากินก่อนพี่น้องเอ้ย
มาไม่แห้ง
เดี๋ยวอยากไปทางไหนกันนะพี่น้อง
ยับไปจังยับ
สวัสดีพี่น้องบ่เห็นปานใดพี่น้องมันต่ำโพดเอาเข้าอะ
เห็นกับเบิกปากคนเอาพี่น้อง
หยกเอา
เพิ่นปลาก็ได้
เบิกปากบัดหยำว่ะ
อ๋อ ปลา นี่พี่น้อง ข้าวปุ้นข้าวปุ้นมื้อนี้
นะ
นะปุ้นมีป่นกบมีแกงหน่อไม้อ้อม
กินข้าว
เอาไปได้ไหมเอาไปรถที่ฝั่ง
ผักพี่น้อง
เอาไปทำไม่ได้เยอะ
มื้อนี้ซื้อข้าวปุ้นมาหาโล
เอามาพี่ข้าวมีทันได้เยอะ
เจ็ดโล
เจ็ดโลพวก
ข้าวนะ
ไม่
เอามาพี่
ซื้อข้าวปุ้นเจ็ดโลพี่น้อง
กำลัง
บ่บ่
เอาแล้วกินข้าวแล้วไปจะกินข้าวปุ้นอย่างเดียว
ยกรถแล้วก็
อันถ้วยโปนนี่พอข้าวอย่าเพิ่งอ่ะ
โอ้ยเลยจังยืดเอา
เนื้อ ข้าวเรากินกับปุ้นได้ปะ
เขากินข้าวปุ้นอยู่
เจ้าน่าจะเอานั่นกินโลนึงเดี๋ยวหนึ่ง กัน
ไปไปไป
มันบ่ค่อยเห็นปานใดพี่น้องเอ้ย
กินข้าวสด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 
เล่นบันไดเล่นนั่นยังเหรอ
บ่บ่สะดวกปานใด
ปฏิตูดอีก
ใจยับเขาอีกเฮ้ย
ยับไปจังยับไปเซ็ตก่อน
มันบ่เห็นเจ้า
นี่ก็น้ำ
เห็นกระปุ้นพี่น้อง โอ้ลมก็มาแห้งบาดนี้ อาหารหลายอย่างบ่จักแนวกินเลยบัดปิ้งปลาก็มี
กลับ ตอนเกี่ยวข้าวก็ไม่ได้หรอก
ตอนเกี่ยวข้าวก็จะหม้อนะ ผักก็บ่มีนี่ข่อยฮู้แล้วว่าข่อยมีแล้วผัก
นี่แหละทั้ง
ผักกาดนั่นเด้
นี่ผักกาดพี่น้องผักกาดหิน กินข้าวปุ้นข้าว
กินข้าวกาดกับข้าวปุ้น
มันเริ่มกุ้งลูกพี่
อืม
มันเริ่มกุ้งแล้ว
เดี๋ยวหยุดเนี่ย
อืม
อ่ะก็คือเมาแค่สองนี่
ไปอยู่เจ้า ไปอยู่จ้ะ
สองสาม
มาน้ำกับซุปก็เลยค่ะไม่กิน
เฮ้ยมันกระทินแบบนี้
ไม่ได้กินข้าวลูกสาว ไม่กินจะขำหรอก
ทำนะ
ยังมีอยู่ก้อนนั้น
อ่า
เอาไปไม่บวง
น้ำมันเจ๊
งาน
อืม
มันยังโอยโอยเสียงแห้งบ่
ว่ามันเดือดเลย มันจะเป็นยัง
ก็คือค่ะ
เห็นป่ะ
เป็นแค่เขาพูดกับไอ้ยางเนี่ย
อืมผู้ปูนนี่กินเนาะ เรากินบ่
นี่ อันนี้มาเกิดอยู่กู
เว้นแล้วกุ้ง
คนพักอ่ะ
ปีลิกจองสมาเอาแล้วบัด
มันตามมาที่หมา อืม
ลุ่มเลย
เอาอีกด้วย
อย่าโดดลูกอย่าโดด
ป้องมันจะถึง
โอ
อ่า
ไม่กินหรอกไม่กินหรอก
้
เรา
แล้วก็ปุ่นข้าวเลยไม่กิน เนื้อขาว
เรียกการ์ตูนทำเด้บัด
เห็นไหมครับ
ทำยาเยอะ
คงใจมันหนึ่งเนี่ยหก
ดูสิ
หืม
หนึ่งหกโห
อืมหกมันก็
แล้วเนี่ยละหกเนี่ย
อืม
โหลดงูไปตรงนั้นอยู่
ดูเป็น
มันได้ยังปลูกนะแล้วคุณ
เลย
ไปเราคน
ดูเบิ่งโทรศัพท์นะ
น้ำ งามกินมาสักก้อน
นะ
ขายที่ไหน
มันโมกิน ไปขึ้นนอนแล้วตั้งครับ
น้ำบอก
ขอบคุณ
เอาไปอีก ตุ่มชิ้นหนึ่งคน
อืมน้ำที่น้ำลายคน
จังหวะ
อ้าวกินข้าวปุ้นต้องกินข้าวแล้วมาปันปันหอ
จังหวะเมื่อคุณ
คือเรื่องเขามากินมันกับอะไรวะน่ะ
อืม
อย่าโดดลูกอย่าโดด
เรื่องอะไรกินหมดนะ
แกงมาไม้ให้นี่อ้อ
เลือกคืนนี้ เลือกคืนนี้ ปวดไหมเห็นไหม
เรื่องนี้เนี่ยเนี่ยปรุง
อย่าเอ็ดลูกเขาสิหาย
โอ้ยตกตกตกนะ
เขาเบิ่งอยู่นะ ลงมา มานั่งดูดีๆ
นั่งรถนะ
กินกับปุ้นบ่มีผักก็แซ่บคือเก่าพี่น้องเอ้ย ผักกันกินก็มีโอ้หลายโพดเลย
เขาสิตี
นี่เด้ผัก
อืม
อันนี้
บ่มีบ่นั่งต่อกันขึ้นรถ
อ่ะเห็นน้องเห็นน้องนะเบิ่งแต่ไอ้ควันมาแล้วเฮ้ย
กาดหิน
เบิ่ง
ดื้อ
ปิ้งปลา
ไอ้ควันมาแล้ว
จัง
กินกินนะปิ้งปลาเพื่อน
ผักอยู่บ้าน
มันอยู่
ป่าบักลูกกินเบิดนะ
เล่นกิน กินแล้วนะ
มันตัวนี้กินน้ำหมดบอก
บอกลูกกับบอกเจ้าของเจ้าของกินหวานเจ้า
อืม
กินน้ำหมด
เบิ่ง
น้ำมา
มา
แต่ไอ้ควันคนอยู่หยดกันนะเฮ้ย
เพิ่น
ย่านด้วย ไอ้ควัน
เอามานึ่งมา
ควันมันนะ
เอามาจะพี่
อย่า ของธรรมชาติพี่น้องไหม นี่ก็เป็นอันนี้เลยเนาะเป็นหยัง
ค่อยมากินนะ
กินทางในมัน เราไม่ได้กินทางนอกมัน
อืม
อืม
อยู่น้ำโลด
เฮ้ยพี่ตะโผเรากินข้าวอะลงก้อนตัวก่อน
อืม
เอาไม่ได้ยินได้เหรอ
ลงก้อน สำบายแท้เลย
ได้ยินบ่อยู่ไกลกันเนาะ
มันมาทางนี้มันไม่ได้บอกขนาดมันสูง
อืม
อืมสูง
นี่นะอันก็เจ้าสีนะ
อย่าห้องเนาะ
ปฏิกินอย่างนะปฏิเล็กก็เพื่อจะหอดบ้านนี่เนาะ
อืมไม่ใส่
แกกับบ้านบ่
แกอยู่เหนือผู้
บ้านพวก
ผู้บ้านไปได้บ้านเนี่ยเฮินบางโนนพุ่น
อืม
อันนี้นะ
นะโซ่
อืมบอกว่า
จะเป็นสันได้ตีได้นกผู้ขวดนี่เนาะ
อันนี้นะ
แกสีเขาสีอยู่พุ่น
แย่มันตก
ผู้คนอะไรที่เรียกตัวเนี่ย
เขาเอาเอาเอาเขิง
โอ้
มันคืออยู่เหินเขาอีกก้อน
อืม
เออ
เห็นเพิ่นได้เห็นผัวใหม่อยู่แม่กุ้งอยู่ เห็นหน้าอยู่ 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 เออเห็นแกอ่ะ มีเห็นทับแกนะ มาห้ามมานั่งแล้วก็เห็นเจ้าของอีกมานั่งดูข้างเดียว นั่งดู
มานั่งแล้วกับเล่นไปเบิ่งกับเบิ่งก็
อืม เห็นยัง
ต้องไหม
มันจะกัดเด้อต้องเด้อ
มาพี่มาพี่
อืมกินอืมงานรอแล้ว
จ้า สู้
ร้านก็ดื้อดื้อ
ๆกินโลด กินโลดครับ กินกระปุ้น กินยกมือยกโลดจังแซ่บ
ยกสุดเลยแหล้ว
ยกสดเอาจังแซ่บ
ดับอย่างเดียว
ยกเอายกเอา บ่เห็นกับเขาวแล้วกับเขาวนะบักลายนี่พี่น้อย นั่นกับเขาวนะ มันมันต่ำโพดแล้วมันบ่เห็น บ่ได้ใส่กระโตกเนาะอยู่ในหน้า ข้าวแห้ง อืมไปแล้วกินรถ
ดีแล้วมันมีมา
เอ
แล้วมีมานะ
อมาซ้ำบ่ อืม พอเลยเด้อปล่อยไปนี่อันนี้นะเดี๋ยวไปกิน
พ่อบ่พ่อเขาก็บอกให้นะ
ไปกินข้าวต่อแล้วบ่ แน่นนะ กินมามันกินมื้ออืด
นะ
อืดเนาะ
มันอืด
อะไรจะขินมือค่ะ
อืม
ลองตำ
อืม
อันนี้เจาะหนมแล้วว่าจะป้อนข้าว
เข้าเด้อเข้าเด้อ
คือสอง
เลิกว่ะ ฮะ
ตัวเย็นไปเลย
คนกูเหรอเออ
อันนี้เอ อผมประมาณนี้
จะใส่ดอก
ตุกป่าไปนี่แหละ
เขาไม่เชื่อข้าวกับใครแบบเป็น ไม่เชื่อขนาดบ้านเนาะ
อ๋อผมก็ไปเรียกอืม
โอ้
ลานค่อย
เบิ่งเด้อเขาเป็นแต่ที่ด่าเด้
นี่แล้วหายมัน
มันพ่นมันพ่นพ่น
ไม่ให้เลย
ที่ได้อยู่เด็ก
ยังมันมีญาติเลย
มันพ่นมันพ่น
มีแมนต้องตะวันมีญาติแล้วมันเหม็น
เออมันพ่นอ่า
มันมีดแล้วมัน
โอ้นี่เรา
ไม่เชิญแนวเสร็จเล่นต้องแก่เด้
นี่จะหายมือตอนมือเช้านี่ได้ให้อย่างเดียว
ไปเลยไปทางนี้ผงนะผง ไป
ขนมจองห้องบัก
ไปไปทางนั้น
ตอนนี้หายแล้วเหรอ
เนี่ยดื้อก็ยังตีมันนี่นะ
เสียเอา
ไม่
เซ็ต
แม่ตีได้แม่กรุงตีได้บ่ได้เจ็ดเด้อเจ็ดเด้อทำเจ็ดเด้อ
แม่สิตีก็เซ็ตเซ็ต
บ่มบ่มเอาแต่ละนอนยังตีถูกแม่
อืม
ใช่ แต่ใส่ ถ้าผัดแต่มาละกองละหนึ่ง
เอาบอกกัน
อืม
เดี๋ยวไปก็ฝ่า
แต่โหจะได้ จะได้อันนี้จะได้บุญนี่
อ่ะอู้
เอ็ดปัว
เขาปุ่นเล่นๆนะเก็บกิน มาโทษได้กินบอก
กินโลดเก็บโลดแถวพืชนะต้องบ่ติดพืช
ยาได้เนาะ
ใช่ไหม
บ่อยากจะได้ยิบกินกิน
อืม
เนี่ยเอามาแล้วมันเทิงเด้อว่าอีคนเด้อ
อืมมันพังเนาะ
กินนมบัว
มาแล้วก็ถึง
เนี่ยเอ๊ะลูก
อย่าดิ้นว่าป้าเสียนะ
อ๋อยา
อ๋อมาแจง
อืม
คือนี่
เนี่ยเอายับไปได้แจงมาเนาะเอาปนนี่
อืมเอาเลย
เอา
นายา อืม
มี
ยกไปเลย
ยาดอกแกงทำไมนะมียา
ยายากเอาแจงเอามาเนี่ยค่ะ
ค่อยนี่ยาค่อยเดี๋ยวไหม ยายามันเทิงโปด ไว้
หาแกงห้อนๆ
ข้ามคืนเลย
บาดเราก็ใส่ลายเนาะ
ว่าเขาถูกว่า
เอาเรื่องข้าวข้าว
ซื้อแล้วมันสบายเลย
คนหลับก็
แล้วแกดกทีก็ได้นะ คุณได้หาในรอบสามโมงพูดสบาย
เอา
แล้วยังได้อยู่บนขั้นสี่โมงเว้ย
เออ
กันปาน
ตีของเราเนี่ยมัน
อืม
เอา
ก็ตีอยู่ดิ
มามามา
จะซื้อเข้าเดี๋ยวนี้เป็นวะ เออให้คุณบอกว่าซื้อ
แดงแดง
อยากพูดกล่องว่าเธอที่จะพูดที่
เอาไปใช้ให้เอออย่าไปใช้ให้อย่าซื้อซะ
เออตามมัน หามันก็นั่นแหละเลย
อืมมันก็จะลบมาอืมซื้อไปก็ซื้อซะ มันเกิดมันช็อกลี <laughs> อะไรมันเนี่ย
โอ้แล้วเรา คนซื่อๆบอก
หืม
แล้วมันจะค้นบอกเอาไปเองนะพวกมาเกลือนนะมาเกลือน
ไป
เธอเป็นยังหืนเหรอ
เด้
คือกเก้ากู
อืม มันหึนบอกเก่าเลย
อืม
นั่นเด้
กกมือนี่ได้
หมกลูกเขานะ
คือพ้นเถอะดิ
หืม
บัด
นั่งกินข้าวคือพ้นสิตกเลย
บัดนี้วางเรื่องกันมา
เป็นยัง
เห็นไหมคนแบบ
นั่งนะป้าเจ้าสับเลยมั้
เออ
จับแท้
เรื่องมันทาง
นี่มาแก้นี่แก้นี่แก้นี่
ไปแกแกไปแกแกเด้อ
แก้มาที่นะแก้นะ
แกแก แกแกแกโอ้หูจักขวานได้แกแก
มามาแก้เอาแก้มา
คนตกลงนะบอก
จักลุงหน่อยปนอ่ะ
อืม
มันกินแล้วผัดผัดผัดกินแล้วแบบนี่
อืมมันมัน
คนตัวใหญ่นะมัน
กินก็กินได้เนาะ
จะเอาเข้าป่านะจ๊ะ
ว่า
ในตัวลงตัว
คลิปนี้จบลงเพียงเท่านี้อีน้องถ้าถูกใจก็ลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม พอกันคลิปหน้าสบายดีไปแล้ววายุไปก่อน
ไป
ไปเด้อครับ
น้องคือ
ไปไปไป
มันกินเด็ด
นี่หลานพี่น้องนะ ดื้อขนาด กินมากระทินก็เป็นอีก
โลกที่ไม่
มาคือเข้า
เดี๋ยวมาดู สบสบายดีดู ยิ้มดู
ถูกครับลูก
ทูครับดู ทูครับดู เอ้ยไปทูครับ หืม กินมากระทินอย่างเดียวบ่สนใจยังพี่น้องก็เห็น